โอ้โห
เดี๋ยวเริ่มไปนอนสุขุมวิทอีก
โอ้โห
ต้องกินข้าวอร่อยไหมครับ
เต้นอีกแล้วเดี๋ยวก็ล้มน่ะ อย่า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 
อยู่นั่งตรงกลาง
โอเค เคนั่งตรงกลางนะครับ
เดี๋ยวขอยายทำอะไร
โอเคก็กินคงกินข้าวเคนั่งกินข้าวดีๆใช่
นี่มาม่าไปใต้แล้วนะโอ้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 
เคนั่งกินข้าวดีๆสิครับ ไหนนั่งนิ่งๆให้คุณยายสิ
ไม่มีอ่ะ
โอเคนั่ง
ให้น้องกินเองดิ
ผมเปียกไม่ผมเปียกเลย
เละเทะ ไม่ผมเปียกแล้วไงยายเป่าเมื่อกี้เนี่ยยาย
ไม่ น้องอยากให้ผมเปียกๆหรอ
เห็นไหมเควินบาร์เบอร์แล้วเนี่ย คุณตาคุณยายทำเนี่ยนี่นะใช้อะไรตัดรู้ไหมกรรไกรเนี่ยพัดนี่ไม่ได้เลยนางร้อง
ไหนเควินบาร์เบอร์ ไหนเควินบาร์เบอร์
มานี่มานี่
น้องมานั่งกินข้าวดีๆกันเลย
น้องมานั่งกินข้าวด
ไปไหนอีกละ เอ้ย
ี
หนึ่งบอกว่าไปไหนบางทีมันไม่มีคนดูนะไปไหน
ทำไงอ่ะ
เอาทำไง
ปิดสิครับ
ฮะนั่งดีๆก่อน
ขึ้นมา
เอามานั่งมานั่งดู
ดิกินข้าวอ่ะ
ว้าว
เอาทิชชู่มาเช็ด ยายก็นอนให้มดกัด
น้องครับ
ลูกตาลาย
จิ๋มกัดจูไป
ลูกไข่
เพิ่งจะเปลี่ยนเนี่ย
นอนให้มดกัดจิ๋มจังเลยอ่ะ
ลูกไข่ นอนกันน่ารักจังเลยอ่ะ
มีตัวอะไรมั่งอ่ะ บอกลุงว่าเนี่ยนะมีตัวอะไรมั่งอ่ะ
เนี่ยมีตัวอะไร
เรือน
ไหน
น้องมานั่งตรงกลางเลย
นั่งตรงนี้ลูก
อ่านั่งอ่ะอันนี้ตัวอะไรอ่ะ
อยากดูอะไรคะ
โอเคครับ
เรียนร้อยเลย
โอ้มีเส้น
นี่กินอะไรอ่ะ
สปาเกตตี้เควินดูซิเนี่ยอะไรนะบอก
ว้าวกินสปาเกตตี้เลยเหรอ
ป้าบอกป้าปุ๊กซิ
อร่อยไหม โอ้โห แล้วน้องไม่เคี้ยวเลยนะเดี๋ยวสำลักนะเดี๋ยวสำลักนะน้อง
น้องเคี้ยวหมดปากยัง
เดี๋ยว
พรุ่งนี้ต้องไปประชุมเช้า
ไปไหว้พระ
โอ้โหโอ้โหแล้วหลานกัน
โอ้โหหมุนใหญ่แล้วปวดหัวปะเนี่ย
กูละปวดหัวแทนหลัง
ฮะ <laughs>
เควินเดี๋ยวก็อ้วกอะยายไม่ได้ห่วงอะไรนะ
น้อง ระวังขึ้น
อันนั้น
น้อง
ไส้นะ
เรียบร้อยไม่ต้อง
วนอยู่ตรงกลางนั้น
น้องนั่งกินกันเด
ฟังเฉยๆก็พอละฟังเฉยๆก็พอละ
ไหนนั่งกินนั่งกินดีๆ
หล่อมะเนี่ยดูเดตากับยายบาร์เบอร์เนี่ย
หล่อมากเลย อยู่นิ่งให้อยู่นิ่งให้ตัดเหรอ
นี่ โอ้โหร้องอะสิแต่พ่อแม่มาอยู่นะโหก็นี่อะไรรู้มั้ยกรรไกรล้วนๆเลยนะ
ตั้งใจเออเคี้ยวก่อนเคี้ยวแล้วกลืนแล้วก็ค่อยกระโดด
กรรไกรล้วนๆเลยนะเนี่ย ไอเนี่ยไม่ให้เอาไถอ่ะพอพ่อมันจะไถอู้
เคี้ยวแล้วกลืนก่อนแล้วค่อยกระโดด
เสียงดัง
เสียง
เคี้ยวแล้วกลืนก่อนแล้วค่อยกระโดด
แหมนี่ตัวอะไรเนี่ยคุณยายอยากนั่งเฉยๆนี่นะ
เอออย่างนี้แหละ
ได้พี่กอร์ดอนอะไรนะกอร์ดอนอะไรนะลูกคะ
โอเคเต้นได้เกินค่าแล้วใช่ไหม
หมดปากยังอ้าปากเฉาดิ
อ่ะคนเก่งของยายเลย
อ้าปากโชว์ดิ
เฮ้ย
โอ้ย
พัปี
ปะปิมาแล้วไป
อุ้ย
ไอ้หานี่กะปิทั้งวันทั้งวันเลย
ทำไมกะปิ
ทำไมเราก็แมวก็แค่เดินเข้ามา
ทำไมกะปิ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 
ไม่ใช่มันเข้ามาบ้านเสร็จมันไม่ว่านะบางทีมันฉี่
อ๋อมันฉี่เห็นปะ
เนี่ยมัน เอาเลยอย่างเงี้ย ซื้อจังเจง เนี่ยโอ้โห
ป้าบอกว่าตกเลย
ไหนทำท่าตูดยังไงตูดไหนทำท่าตูดยังไงตูดอะตูดอะ ไหนตูดทำแบบไหนทำเหมือนไทเลอร์ตูด
ตัวทำไง ทำไง
เนี่ยเดี๋ยวก็เด็ก
มือมันพุ่งแรง เค ต้องยกอะไรมาล้อมเตียง
เนี่ยต้องทำ
ใส่
โอ้เดี๋ยวยายไปเอาน้ำก่อน
รถไฟคันโปรดอยู่ไหนรถไฟคันโปรด
เควิน
ไปรถไฟคันโปรด
ไปไหนอ่ะ
รถไฟคันโปรดไม่ได้ถือ
เรารถไฟคันโปรดเหรอ
ลืมถือมารถไฟคันโปรด
เฮ้ย
บุ๊กติดกดนะก็กินแค่นั้นแหละ
ไหนคันโปรด
กินก็ไม่เป็นไรที่ม้าจะซื้อให้กินหมดไม่เอา
โอ้โห คันโปรดเลยคันใหม่ด้วยบิว
บิวกับเบนน่ะโอ้โห
คันโปรดคันใหม่
กินน้อยจังอ่ะ
โอ้เต็มปากอุ้ยไปหมด มัน
ดูด้วยนะลูก
เด็กเด็กถูกเป
โอ้โห หนุกยังเลยโอ้โหโอ้โห
มันไหม
โอ้โห
เขาจำได้นะไปเที่ยวญี่ปุ่นเขาเข้าไป
น้องยังไม่เคยไปไส้ติ่งเลย
<laughs>
ใช่ไหม
พอแล้วไม่กระโดดแล้วเหนื่อยแล้ว
น้องยังไม่เคยไปไส้ติ่งไง
พอแล้วไม่เป็นไรทั้งนั้นละนะพอแล้วนะเดี๋ยวสำลักนะนั่งเฉยๆตบมือ
เดี๋ยวนั่งกินข้าวก่อนไม่ต้องให้ ไหนลองกินข้าวเองวะล่ะไม่ได้อีกยายไม่ยอมอีก
ตบมือเฉยๆไม่ได้เดี๋ยวแล้ว
ดูโอ้โห
คือถ้าเขาไม่อาบน้ำก็ให้กินไม่อาบน้ำ
โอ้โหโอ้โห
ไม่นอน
กินข้าวแต่ละ
ไม่นอนกิน
เราไม่นอนกิน
ทีโอเค
มานั่งกับลุงอ่ะ
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ
ไหนยืนตรงกินข้าวยืนตรงกินข้าว
เคารพยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความเอกราชของ
เดี๋ยวลองกินข้าวสิ
ฮะ
ชาติไทย
<laughs> โอ้โห
เควินก็ใส่ชุดโทมัสนั่นยังไงเห็นไหม
ว้าว
เป็น จะอยากลงเซเคเว่น
น้องเป็นตัวอะไรน้องจองตัวอะไรให้ลุงเป็นตัวอะไร
มันเป็นตัวอะไรครับ
ให้ลุงพูดเป็นอะไรอยู่
น้องเป็นใคร
อันนี้ตัวอะไรครับ
น้องเป็นโทมัสเหรอ
ไม่เขาเป็นไอ้นี่อะไรอ่ะ คอนเนอร์
น้องเป็นคอนเนอร์เหรอแล้วลุงเป็นใคร
เป็นเบนเอ็ดเวิร์ด
ไอ้เกิด
เอ็ดเวิร์ดเหรอแล้วป้าบุ๊กอ่ะ
หนึ่ง
พอแล้ว
ยิงไม่เคยฟังหรอกพูดยังก็ฟังพอแล้วพอแล้วพูดยังก็ฟัง
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยอะไร
เหนื่อยไหม
ใครเหนื่อย
ใครเหนื่อยเควินบอกยายสิเหนื่อยยัง
นี่อ่ะสไลด์ไปดิมาดิมาดิ
ไม่เอา เดี๋ยวขาเข้าไปในเหล็กนะ
บุ้ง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  น้องจะไปไหนอ่ะน้องไม่มองไม่ได้
มานี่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 
น้องดูใกล้มาก
น้องเคี้ยวยังไหนลุงอ้าปากให้ลุงดูดิ น้องเคี้ยวใหญ่เลย ไอ้แหละกลืนยัง
เกินยัง
น้องซนจังเลยอ่ะ
เอ้ยกินหมดแล้ว
ใครซนเอ่ย
เดี๋ยวใส่กางเกงขึ้นมาอีกหน่อยลูก
โอ้ยนี่ก็เห็นจับกางเกงแล้วจะขึ้นไปไหนล่ะ
คืนอีกแล้ว
เอาขึ้น
ขึ้นอีกแล้ว
ก็โดดนี้มันถึงได้อิ่มไง
อ้าว
ขึ้นอีกแล้ว
ก็อิ่มแล้วอ่ะ
กินไม่กี่คำเองนั่งอยู่ดูสิ
เนี่ยต้องเอาไปเจ็บแล้วชีวิตไม่อีกแล้ว
ไปเก็บแล้วกินไม่กินแล้ว
ยายไม่เก็บหรอก
เควินไม่กินแล้ว
น้องมาเต้นกัน
เก็บไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยกินใหม่ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยกินอีกก็ได้ใช่ไหมบอกยาย
เอาน้ำก่อนน้ำเอาน้ำก่อนดื่มน้ำก่อน
จุกเลยเนี่ย
อ่ะน้องดื่มน้ำก่อนจุกปะเนี่ย
จบ
ฮะ
โอเคนั่ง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 แล้วก็พูดก็ได้ไม่ต้องเต้นแล้วพอแล้ว
โอเค
พี่วินอิ่มแล้ว
เต้นเยอะแล้ว
โอเค พัก
เคน
เฮอริเค
เฮอริเคน
น
เฮอริเคน
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหข้ามกระดาษเขา
โอ้โห
อ๋อโอ้โหข้ามก้อนกระดกก้อน
เนี่ย ได้กันจบก่อน ฉันตอนเด็กอะไรฉันซนไหมถ้าเปิดเพลง
สด
โอ้โห
ฉันก็เต้นอยู่กับที่ใช่ไหม
สด
อ่า
เปลี่ยน
ฮะ
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ
เปลี่ยนครับลง
เกม
สีเล็กใช่ไหม
สีเละแล้วเลขอะไร number อะไร
แบบซ้าย
อืม
อะไร
Number five
เหมือนเลยไหมของเควินเหมือนเป๊ะเลย
รักมากเควินเลยต้องมีเคน
รักมากเลยไหม
โอ้โหถือติดมือเลย
นอนนี่ต้องติดมือเลยเนี่ย รูปหล่อจังเลยเนี่ย
น้องจะเอารางรถไฟเพิ่มไหมล่ะ เอาไหม
เฮ้ย
ยายต้องมานั่งดูของใหม่แล้วเนี่ย
โอ้
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเนี่ยโอ้ตัวอะไรอีกแล้วคะเนี่ย
มาอีกแล้ว
ฮีโร่ น้องก็มีแล้วนี่สีดำอ่ะ
ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
number 10 ใช่ไหมฮีโร่อ่ะถ้าจะไม่ผิด
นี่ตัวอะไร
จะกินแล้ว
อ๋อเหรอ มีเหมือนกันเลยใช่ไหม
มีเหมือนกันเลยใช่ไหมหืม
เควินมีเยอะแยะเลยรถไฟเต็มบ้านเลยเนี่ย
มีเหมือนกันเลยโอ้โห โอ้โห happy จริง
หมันเที่ยว
หนูดี
ๆโอ้โห
หนูดีอะไรอะลูก
เออ
อันนี้อะไรอ่ะรถไฟเหรอ
เรารถไฟ
อ๋อสีอะไรอ่ะ
สีบู
แล้วไอ้สีเหลืองๆเขาเรียกว่าอะไรเสาเหรอตอหม้อเหรอ
ต่อมาใช่ใช่ใช่ต่อมาต่อมา
ตอหม้อรถไฟเหรอมันเป็นทำอะไรเอาไว้วางให้สูง
ไว้ทำอะไรครับ ทำอะไรครับลูก
เอาไว้เป็นเสาให้รถไฟแบบไปได้หลายๆชั้นเหรอ
เว้ยเธอมาแตะออกมาอีกแล้ว
อุ๊ย
ครับ
อยากได้อันไหนบอกพ่อบุ๊กดิ
อยากได้
อันไหน
อัน
อันไหน
อันไหน
อันนี้ก็มีแล้วว่าเดี๋ยวใช่ไหมล่ะ
ทำมันเนี่ย
มีหมดแล้วอ่ะ
รถบังคับไง รถบังคับมียัง เออนี่ไง
ยังอยากได้ไหม
รถบังคับเอาเปล่า หรือว่าเราจะหาซื้อเลย
เราไม่เต้นแล้วนะ ยายไม่ให้เต้นแล้วนะ
อย่าไม่ให้เต้นนะ
เนี่ยพูดทุกครั้งไม่ให้เต้นยายไม่ให้เต้นถึงเวลาปล่อยไม่เคยจับ
อย่าไม่ให้เต้น
พอละ
ถึงเวลากูเมื่อก่อน
ไหนเอาอะไรเควิน
เควินเอาป่ะ
ไม่เอาครับ
ไม่เอาหรอครับ
เควินแม่งเอ้ย
โอ้ย
ครับ
ลุงสีให้หน่อยครับ ลุง
เปลี่ยนเสียงดังใช่ไหมครับ
ลุงเนี่ยเสียงดังจริงเลย
เอาอันไหนอ่ะเปลี่ยนช่อง
ลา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 
ลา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 
ลุงจุ้ยใส่
อันไหนอันไหนดิ
อย่าเอาแล้วไปเหรอเอ๊ะ
เอาอันไหนดีนะ ดูอันไหน ดูเจมไหมเจมล้ม หรือว่า อุ๊ยมังกี้
ชีวิตไม่อยากดูบางที่
แล้วเควินอยากดูอะไรครับ
อยากดูฝนตก
ฝนตก
อันฝนตกอันนี้เหรอ ใช่ไหม The best moment เนี่ยเหรอใช่ไหม
The West and the Man
Hi hello ไหนเควิน hello สิ ไหนให้โทมัสไง Hi โทมัส
Hey, Diesel, those rattling pipes are kind of loud. What'd you say? I can't hear you over these rattling pipes.
เสียงอะไร
I said those rattling pipes.
วะ
Huh? I gotta get away from this noise. Oh, you want a race? Game out one.
ซื้อนะ
Maybe we dropped it on the way?
เนี่ยเราก็เอาลิงก์มาปาเลยเนี่ย
We'll just have to backtrack along Percy's mail route. It's gotta be there somewhere. Then I'm coming with you. And I'll head to the parade and save us all a good spot.
ลงค่ะ
See you all soon.
ใจเย็น
Great. Let's go.
ลดลงมาเหลือ466
โดนลุมเควินโดนลุมเลย
It's the end of the line. And we checked with everyone on your mail checklist on the way here. Then it's gotta be somewhere here.
อืมหนูเขา นอน อืม
Ew, you've got face.
Let's look around. Do you think we see something orange?
ขนมหล่นอิ้ว
Ew.
Not here either. Do you
อิ้ว
Ew. Ew.
Wait! Come back! He can't hear us. We gotta stop him.
Ew. Ew.
<laughs>
น้องชอบเหรอ
น้องชอบ
Diesel, wait! I don't understand.
อีอิ๋วอีอิ๋ว
Diesel's heading for that tunnel.
ตั้งใจขำอ่ะ เป็นไหนอะ
อืม
โอ้โห โอ้โห พลัง
อืม
พลัง ระวังนะหัวน่ะ
อิว
อิว อิว อิว โอ้โห อิว
น้องชอบแบบนี้เหรอ
ฟังชอบคำนี้อิว
ไหนทำไหม อิวไปว่าอะไร
อิว
ขนมหล่น
<laughs> ใช่เหรอ
อิวแบบว่าขนมหล่นเนาะ อิวแบบว่าขนมหล่น
นมเลิศ
ขนมหล่น
Just not the kind we're looking for.
อิว ขนมหล่นนะ อิว
Have you seen Gordon? Yeah,
อิ ว
dropped off some
โอ้ย
metal sheets earlier He was supposed to bring musical instruments to
ไอ้ปุ่ม
อิว
Vickerstown
อิว
but he never got there.
อิว
Maybe he's at the mail depot. He said he had to stop there after he dropped off the metal sheets.
น้องสู้ ชีวิตเหมือนกันนะ นอนแล้วลุกขึ้น
อิว แปลว่าอะไรนะ ขนมหล่น
Don't say that. Gordon!
อิว
What's that noise? It sounded like music.
เออ วาย
Should have passed Gordon by now. Don't give up yet.
เรียบร้อย ลุยลุย
โอ้โห
ไปบ้านเอาไปเลยเอาไปเลยลุง
ไม่เอาครับ
ไม่เอาครับ
โอเคครับ
ไหลไปเลย
ไม่ไปครับ
เดี๋ยวไว้ค่อยไปเล่นก็พอเนาะใช่ไหม
ครับครับผมพูดเพราะๆเอาไหมครับ
ให้ลุงซื้อของเล่นไว้เยอะๆเลยป่ะ ที่บ้านอ่ะ
ครับ
นะ
Here we are.
เอาไหม
นี่ลุงสั่งรถบังคับไปแล้วนะ
Stop.
สั่งอีกแล้ว
เดี๋ยวให้
เออว่ะ
เดี๋ยวให้
หลานไม่เล่นลุงก็เล่นนั่นน่ะ
ป๊าป๊าอันนี้คุณตาต้องการคุณตาวอน